แม่งขนาดอยู่ที่สูงนะ อยู่ตั้งที่สูงแม่ง อยู่บนเตียงยังขึ้นมาอีก แหม ห้องก็อุตส่าห์สะอาด กวาดห้องถูพื้นไปเมื่อไม่นาน แม่งจะขึ้นมาอีก ขึ้นยันเตียงนอนน่ะ เนี่ย ก็บอกว่าพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์ เผยแพร่ศาสนา ก่อนพุทธกาล 2,560 กว่าปี โปรดสัตว์เสด็จไปทั่วโลก เพื่อสอนเผยแพร่ศาสนา เนี่ย ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แต่ดูดิ มึงก็อยู่มานานนะ กูว่าไอสัตว์พวกเนี้ย แต่ทำไมไม่ฟังเทศน์ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามั่ง เบียดเบียนคนอื่นอยู่ได้ เนี่ย เขาถึงบอกว่า เราไม่เบียดเบียนเขา เขาก็เบียดเบียนเรา ที่ตั้งทั่วโลกตั้งเท่าไหร่ แม่งเสือกมาขึ้นบนที่นอนกู เนี่ย ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำดีไม่ได้หาอะไร ทำชั่วได้ดีก็มีเยอะแยะ เหี้ยเอ้ย ไม่นอนเล่นชิวๆ พักผ่อนนักหนา ดูดิ ขึ้นมายันเตียงนอน มึงฟังเทศน์ฟังธรรมฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าบ้างเหรอมึงอะ ไอ้เวร